สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะเลขฝันใครโชคดีบ้าง แอดก็ได้ได้ไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นเลขเลขบ่ค่อยงามเนาะ คนก็จะบ่ค่อยซื้อ คนก็เห็นน้อยมากสูตรยายเข้ารัวๆนะสองงวดติดนะแต่ยายยังไม่ทำ อันนี้ก็มาปล่อยสูตรสูตรแอดเรก่อนว่าตัวเลขมีอะไรบ้างเหมือนครั้งก่อนที่ปล่อยสี่กับสองสี่มาเนาะ แต่ว่างวดนี้ เจ็ดกับศูนย์เนี่ยให้ระวังมาเยอะมากเจ็ดกับศูนย์นะ เลขหนามันมาต่ำเนาะเลขหนามันมาศูนย์เลยเด้ จะต่ำมากๆเลยอะ รวมกัน รวมกัน ยังไม่ฝันนะ ยังบ่ฝันอันนี้เป็นเป็นเลขสูตรนะเลขสูตรนะ มันมาแค่ตัวเนี้ยมันมาแค่สองตัว เนี่ยรวมกัน แล้วก็มาอย่างเงี้ยมาอย่างเงี้ย ฝันยังไม่ฝันเลขฝันให้รอหลังวันที่ยี่สิบสอง วันพระ ถ้าวันพระก่อน หวยวันที่หนึ่งจะออกก็จะสามสิบ แต่ถ้าเราฝันเราก็จะฝันวันพระก่อน แล้ว งวดที่ผ่านมาก็ เป็นวันพระจันทร์แดงเนาะฝันฝันให้ถ้าฝันแบบนี้แต่เก่าเข่านะนะถ้าเพิ่นบอกเป็นตัว แล้วก็บ่มีฝันลายผมเด้คือบอกแล้วก็แล้วเลยสินะ บอกตั้งแต่วันที่เจ็ดเนาะท่านผู้ชมกว่าจะถึงวันที่สิบหก แต่แอดก็ลงคลิปลงไปเรื่อยๆเพราะว่าคลิปไม่ดันช่องเฮาบ่ดันช่องเฮามัน คนติดตาม สองหมื่น กว่าก็จริงแต่ว่า <coughs> แอดน่ะถ้าฝันหรืออีหยังแบบแปลกๆแอดจังเอามาเล่า แล้วก็ เลขสูตรมันมาแปลกๆเนาะ เพราะว่าตามปกติแล้วนั่นแอดจะลงสูตรคุณยาย สูตรคุณยายนะแอดลงเรื่อยๆนะ เอ่อเดือนละคลิปอะไรอย่างเงี้ยเลขลาวก็บางครั้งก็ลง เพราะว่าส่วนมากแอดก็ เอาไปลงให้ในไลน์แหม ก็ลองพิมพ์เข้าไปดูในไลน์นะยายน้อยชวีอ่ะรูปคุณยายอ่ะ บ่ได้มีค่าหยังบ่ได้มีอิหยังก็ เบอร์โทรคุณยาย ก็ย่านคนหลายเนาะบางครั้งมันก็เข้าไหมคะท่านผู้ชมบางครั้งก็เข้าบางครั้งก็ไม่เข้าเนาะเราก็ไม่อยากให้มันไม่อยากให้ช่องเราดังมาก ก็ ตัวอย่างใดล่ะ มีบุญวาสนาก็ได้มาเห็นเนาะ ฝันแปลกค่ะโอ้ยผู้ใดออกห้าหกแล้วผู้ใดสิอยากซื้อล่ะสี่หกแม่นบ่ แต่แอนยังไปซื้อกลับหัวขึ้นสี่เก้าอีหยังพุ่นเนาะบักหลาย น่าเสียดายมาก อืม อ่างวดนี้นะงวดวันที่หนึ่งตุลานะคะหนึ่งตุลา เลขเด่นคอยนั่น มันมาอย่างเงี้ย แล้วก็มา คอยสิซื้อแบบนี้พุ่นเด้อเดี๋ยวนี้ ชอบบ่อ่ะรอเลขฝันนะคะยี่สิบสองเนาะอันนี้ เอาลงมาให้แบบ เอาไปวิเคราะห์กันก่อน ว่าเลข เลขเอ่อเด่นของแอปมาแบบนี้ แต่ว่ารอเลขฝันก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะพูดทิ้งท้าย สามเดือนพุ่นเด้ สามเดือนพุ่นเด้ยาวสามเดือน แต่ว่า ภายในสามเดือนเนี่ยเขาก็เราก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะว่าเพื่อนจะมาให้เป็นตัว เป็นตัวแบบนี้อีก กี่งวดแต่ว่ายาวจะให้จนถึงสามเดือน รอดูนะ จะใช่ไหม นะคะ แล้วก็หวยลาวคุณยายก็ลงไปแล้วนะคะหวยลาว หวยลาวชอบ หวยลาวอันนี้ตัวเลขในสูตรคุณยายนะ อยู่สูตรทางมาเราเลย ตัวเดียวหวยลาว รวมกันนะรวมกันรวมกัน เอาสามตัวน้ำเนี่ย ลาว ลาวนะคะลาวลาวพัฒนา ฝั่งโค้งฝั่งโค้ง ตัวเลขที่ชอบนะแล้วก็มาสูตรคุณยายด้วยไม่ไม่ไม่ได้ฝันนะคะนี่ใครชอบก็ตามเนาะอันนี้เป็นความชอบ อันนี้ร่วมกันนะ สามตัว อันนี้ความชอบแบ่งปันบ่แพงเด้ ถ้าเขาเราก็มีอยู่มีกินเหมือนกัน นะ แล้วก็เอาไปวิเคราะห์ไตร่ตรองดูนะคะ ทั้งหมดทั้งปวงกะ สาธุ ขอให้ตรงๆเนาะ สาธุขอให้ตรงๆ ห้าบาทนะ อ่ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ใครเข้ามาติดตามช่องแอดรีนะคะ สูตรคุณยายก็ลงไปแล้วนะคะ ส่วนมากก็จะลงสูตรคุณยายเนาะ